เมื่อวานก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีมติออกมาดังต่อไปนี้นะครับเป็นการผ่อนภาระให้กับประชาชนในมิติของการคลังกันด้วยข้อแรกเลยครับก็คือมาตรการในการที่จะยืดนะครับเวลาในการที่จะยื่นแบบภาษีพงดอันนี้พงดเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือ90แล้วก็91นะครับแต่เดิมคงจำกันได้ว่า31มีนาคมของทุกปีเลยเราจะไม่ต้องมีการกรอกฟอร์มนะฮะแล้วก็ยื่นให้กับสรรพากรยืดต่อไปอีก3เดือนเป็นสิ้นสุดเดือนมิถุนายนกันด้วยข้อที่2ครับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับในปีรอบปี64นี้ก็จะลดลงไปนะครับร้อยละ90ก็จะเหลือแค่ 10% เท่านั้นเองในการจ่ายส่วนข้อที่3ครับก็คือการลดค่าโอนและค่าจำนองนะครับอสังหาริมทรัพย์ก็คือจดจำนองนี้นะครับห้องชุดย้ำเลยเพดานที่3ล้านบาทด้วยกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกกันว่าค่าโอนบ้านและห้องชุดเนี่ยก่อนหน้านี้ลดลงไปแล้วเนี่ยครับร้อยละ2คือ 2% เหลือ 0.01 และค่าจดจำนองเดิมร้อยละ1เหลือ 0.01 ก็คือลดลงไปมากมายทีเดียวนะฮะนอกจากนี้เรื่องของนะครับนายจ้างลูกจ้างนะครับก่อนหน้านี้คงจำกันได้19มกราคมนะครับของปี64คือปีนี้ได้มีการปรับลดเงินสมทบจากทั้ง2ฝ่ายจาก 5% เป็น 3% เมื่อวานนี้ขานายจ้างยังเหมือนเดิมคือ 3% แต่ขาลูกจ้างนั้นลดลงนะครับจาก3เหลือ 0.5 ก็มีความหมายว่าจาก450บาทแม็กซิมัมเหลือ75บาทก็เป็นการผ่อนคลายนะครับเรื่องของภาระของประชาชนในมิติทางด้านของการคลังแบบภาษีแบบนี้กันด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีผลกระทบนะคะกับทางด้านของท้องถิ่นนะคะเพราะว่าการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็จะทำให้ตัวเงินนะคะที่จะเข้าท้องถิ่นลดลงนะคะจากทั้งเรื่องของมาตรการการลดภาษีแล้วก็ลดค่าธรรมเนียมด้วยนะคะรวมแล้วเนี่ยนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์บอกว่าน่าจะทำให้เงินหายไปประมาณสัก 40,600 ล้านบาทด้วยกันนะคะดังนั้นทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็จำเป็นนะคะที่จะต้องตั้งงบประมาณเพื่อชดเชยให้กับท้องถิ่นในวงเงิน 40,000 ล้านบาทโดยประมาณนี้ และกระทรวงการคลังยังบอกด้วยนะคะว่าขายหุ้นของบมจ.บางจากคอร์ปอเรชั่นออกมาเพื่อจะเข้าใช้สิทธิ์จองหุ้น IPO ของทาง OR นะคะหรือว่าบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนรวมแล้ว153 ล้านหุ้นด้วยค่ะ
จากเรื่องนี้เราไปดูนะครับมาตรการที่ภาครัฐเองนะครับออกมาให้ความช่วยเหลือแล้วก็ผ่านมติครม.ไปแล้วเมื่อวานนี้วันนี้ครับอยู่ในสายกับเรารองโฆษกกระทรวงการคลังนะครับคุณพรชัย ฐีระเวชครับคุณพรชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นและคุณวิทย์ครับ
ค่ะเมื่อสักครู่เราเล่าไปแล้วนะคะว่ามีมาตรการอะไรบ้างนะคะถามท่านรองโฆษกแบบนี้นะคะว่ามาตรการที่ออกมา3มาตรการเนี่ยนะคะเราตั้งใจช่วยคนกลุ่มไหนบ้างคะ
ครับ มาตรการที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องเรียนว่าชัดเจนว่าเป็นการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ มีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับในวันที่ 1 มกราคม 2564 เนี่ยซึ่งปกติต้องมีภาระภาษีนะครับที่และสิ่งปลูกสร้างที่ต้องชำระให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยในเดือนเมษายนซึ่งประชาชนกลุ่มนี้นะครับก็จะได้รับการดูแลจากรัฐบาลนะครับที่จะได้มีการออกพระราชกฤษฎีกาเพื่อจะลดอัตราการเสียลดจำนวนภาษีที่ลดลงนะครับจาก
ค่ะ ค่ะ
เดิมนะครับที่ถ้าเก็บ 100% ก็เสียเพียงแค่ 10% ก็คือลดไป 90% นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะบรรเทาผลกระทบให้กับประชาชนแล้วก็ในส่วนจะมีบางส่วนที่เป็นผู้ประกอบการที่เขาต้องเป็นผู้เสียภาษีที่ดินเพราะว่าเราดูจากคนที่เป็นเจ้าของนะครับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในวันที่1
อือฮึ อืม ค่ะ
มกราคม 2564 นะครับก็ลดภาษีในอัตรา90% ให้นะครับซึ่งอันนี้ต้องของเรียนว่าเป็นมาตรการเดียวกับทาง มาตรการในปีที่ผ่านมานะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้มีประชาชนสามารถมีสภาพคล่องนะครับมี
อืม
แรงที่จะ ใช้จ่ายในเรื่องของด้านอื่นที่จำเป็นต่อการดำรงชีพในช่วงและเวลาที่มีการระบาดของโควิดระลอกใหม่ได้ครับ
ค่ะค่ะ
ครับท่านรองพรชัยครับปีที่แล้วมาตรการก็ดูแล้วคล้ายๆกันแบบนี้
อืม
ปีที่แล้วกับปีนี้ต่างกันยังไงและความคาดหวังนะครับของปีนี้ในการที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนนั้นจุดนี้ประเมินเอาไว้ยังไงบ้างครับ
ครับก็คงที่สำคัญก็คงเป็นเรื่องของการที่ประเมินเรื่องของภาษีที่จะได้รับลดน้อยลงไปขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งก็ในสัดส่วนก็คงจะเป็นเรื่องของจำนวนเม็ดเงินที่ท้องถิ่นจะได้รับลดน้อยลงซึ่งในส่วนนี้ครับทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีมตินะครับว่าให้ทางสำนักงบประมาณนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ไปพิจารณาดูวิธีการที่จะดูแลเรื่องของการชดเชยให้กับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามความเหมาะสมนะครับซึ่งอันนี้ก็ทางสำนักงบประมาณแล้วก็ทางกระทรวงการคลังคงจะนำมาพิจารณาร่วมกันนะครับในส่วนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วคิดว่าจะช่วยเหลือประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนเรามีการตั้งตัวเลขหรือว่าเป้าหมายไว้บ้างไหมคะ
ครับในกลุ่มนี้คือพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินสิ่งปลูกสร้างทั่วประเทศนะครับก็คงมีจำนวน มากอยู่พอสมควรเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นการใช้พระราชบัญญัติภาษีที่ดินที่สิ่งปลูกสร้างฉบับใหม่นะครับก็
ค่ะ
ในจำนวนนี้ก็จะดูแลเรื่องของพี่น้องประชาชนได้ทำให้มีเม็ดเงินของพี่น้องประชาชนนะครับที่จะสามารถจับจ่ายใช้สอยได้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็รวมทั้งประเทศเนี่ยประมาณ 35,000 กว่าล้านบาทก็มาจากส่วนที่ท้องถิ่นเขาสูญเสียรายได้ส่วนนี้ไปก็เป็นส่วนที่ ประชาชนประหยัดได้นะครับก็ประมาณ
ค่ะค่ะ
35,000 กว่าล้านบาทครับ
อือฮึค่ะ
นะครับท่านรองครับขออนุญาตนิดนึงครับถามแทนใจผู้ประกอบการนะฮะเรื่องของภงร9091อันนี้ก็ยืดเวลาออกไปในเรื่องของ corporate tax หรือภาษีธุรกิจเองเนี่ยได้มีการพูดคุยกันเอาไว้บ้างไหมครับ
ในส่วนนี้ก็คงต้องไปดูครับเพราะว่าต้องดูจาก วิธีการที่เราจะต้องตอนนี้เราพิจารณาในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ก่อนเพราะว่าในระยะเวลาต้องในระยะอันใกล้ท่านสังเกตนะครับว่าตอนนี้ที่เราดูแลอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของภาษีที่ต้องเสียในระยะเวลาอันใกล้อย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่ผมเรียนนะครับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับก็จะต้องเสียภายในเดือนเมษายนนะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยก็ต้องเสียในเดือนมีนาคมใช่ไหมครับซึ่งก็ได้มีการเลื่อนออกไป3เดือนนะครับก็คือเดือนไปเสียภาษีในเดือนมิถุนายนอันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการพิจารณาตามความเหมาะสมของช่วงสถานการณ์นะครับอันนี้ก็จะไปพิจารณาต่อครับว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับต้องเรียนครับว่าในส่วนของภาษีเขาเรียก
ค่ะ
CIT นะครับภาษีเงินได้บุคคลนิติบุคคลที่จะต้องเสียในปี 2564เนี่ยจะเป็นเงินที่มาจากกำไรสุทธิในปี 2563 นะครับ
อืม